ใช่เป็นแค่เด็กออกครับผมเป็นแค่เด็กออกครับก็ตอนแรกมีแผนจะไปไปอังกฤษก็ไม่ได้ไปครับพอดีไม่สบายแค่นี้เขายกเลิกแนทั้งหมดเลยยกเลิกเลยเป็นแคนของเขาคนเดียวหรือว่าเป็นแคนไม่ความจริงคือเฟย์เขาไปเฟย์เขาไปกับเออที่บ้านเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอดีว่าเฟย์เขาไปเยี่ยมน้องสาวฟินครับฟินก็เรียนอยู่ที่อังกฤษก็เลยเขาก็เลยชวนไปแล้วก็ไปกับวันใหม่ก็สรุป ก็ไม่ได้ไปครับเพราะว่าไม่สบายก่อนเข้าโรงพยาบาลก่อนบินเขาระมาสี่ห้าวันนะครับแล้วมันก็ลากยาวไม่ว่าไงบ้างคะไม่ว่าอะไรเขาก็เขาก็เสียดายแต่เขาเข้าใจมันไปไม่ได้จริงครับเพราะว่าแบบร่างกายมันไม่ได้ไม่ไหวเลยแต่อย่างที่หมอเขาังต้องให้ระวังอะไรเป็นพิเศษหอ่อันนี้ความจริงก็ถ้านับจากที่เข้าโรงพยาบาลมันก็เดือนหนึ่งพอดีก็ตอนนี้ก็ร่างกายกลับมาปกติแล้วครับแต่เพิ่งกลับมาปกติได้ประมาณอาทิตย์เดียวเอง่อนนี้ก็ยังแบบมีออดพีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แรกๆเขาก็จะระวังเรื่องระวังเรื่องแบบออกกําลังกายหรือว่าอะไรก็ตามแบบยังไม่ให้ออกเพราะว่าเดี๋ยวเลือดออกแล้วมันเลือดออกข้างในได้แล้วมันไม่หยุดไหลอะไร A อย่างเงี้ยนะแต่ว่าตอนนี้ไปตรวจมาแล้วเก็เลือดปกติอะไรก็ใช้ชีวิตปกติได้ออกกําลังกายได้ป,ดป็แกัวเค,ค่ะเพราะว่าอย่างบา,างคนเนี่ยเขาเป็นแค่เลือดออกอนข,ข,ข้างิกฤตเลือ่กะกลัวผ่ความจริงแล้วอ่ะผมอ่ะก็กลัวครับเพราะว่าไปก็คือไปด้วยอาการจะเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะเป็นเยอะปรากฏว่าพอไปแล้วก็เป็นเยอะนกลัวแต่ว่าตอนนี้ก็ดี หายแล้วครับโอเคปกติครับตอนนี้เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดสตูดิโออะไรเพิ่มอ๋อตอนนี้ก็มีความจริงที่เปิดไปแล้วตอนนี้มีชื่อ Canvas Space เป็นสตูดิโอเวิร์กช็อปสำหรับใครก็ตามที่อยากมาเล่นพวกศิละปะนะครับก็มีทั้งแบบว่าวัยรุ่นสาวๆก็ได้หรือว่าครอบครัวพาเด็กๆมาเล่นได้คือความจริงแล้วเป็น Studio สตูดิโอศิละปะที่ใครก็ตามที่อยากมาเล่นก็นมาได้เลยไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องศิละปะเนาะมาปาสีลงบนพวกแคนวาสหรือว่ามาแบบ เล่นปาดสีมาจุ่มสีมาเอามาจุ่มสีใส่กระถางมาจุ่มสีใส่หมวกมีเป็นแล้วก็เป็นชิ้นศิลปะกลับบ้านไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้เด็กๆมาเล่นตอนนี้ก็เปิดแล้วมีคนมาเล่นเยอะเหมือนกันชื่อ Canvas Space ครับซึ่งเเดี๋ยวเร็วๆนี้ชั้นบนของของ Canvas Space เนี่ยผมจะเปิดเป็นสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพนิ่งด้วยครับชื่อ15-11 Studio ครับก็เป็นให้คนมาเช่าทำโปรดักชันถ่ายภาพนิ่งอะไรอันนี้ไม่ต้องมี่บ้านคนเดียวหรือว่ายังร่วมกันกับที่บ้านก็ทกับที่บ้านเหมือนเดิมครับผม บแถวแถวที่เดิมคำวิงตอนนี้ที่มันวุ่นมากเลยเพราะว่าผมเปิด2อสอย่างพร้อมๆกันนะครับก็มี1นึ่งแคนวาสสเปซสูศิลปะใช่ไหมฮะมี15บ1สตูดิโอก็คือถ่ายภาพนิ่งแล้วก็มีอันหนึ่งเป็นบ้านนะครับสำหรับถ่ายละครกับถ่ายละครกับโฆษณาคล้ายๆ้ายสตูดิโอคุณแม่นะฮะอันนี้ชื่อบ้านวันใหม่เปิดพร้อมกันเลย3อย่างก็งเลยวุ่นเลยครับตอนนี้แต่ว่าเปิดตอนนี้เหลือสตูดิโอภาพนิ่งที่ยังไม่ได้เปิดครับ นี่ใครเป็นหลักๆใครเป็นคนดูแลจัดการเป็นทั้งหมเพราะอย่างพี่บอกเองต้องทำงานในองค์การครับผมก็ช <cosplay, S 1> ่วยกันดูที่บ้านครับแต่อย่างสตูดิโอคุณแม่กับบ้านวันใหม่เนี่ยจะเป็นพัทดูแลเกาเรียกว่ายังจัดสรรบัญชีได้อยู่ก็ประมาณก็จัดสรรบัญชีได้ครับได้อยู่ก็ก็วุ่นนิดนึงครับล่าสุดเราวันใหม่ฟอร์มไอจีแล้วยังอะไรนะฟอร์แล้วโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากที่ฟอร์ฟอร์แล้วครับฟอร์เรียบร้อยถามเขาไหมคะว่าทำไมไม่ไม่ฟอร์อะไรนะ ไม่เ,มเก,กี่ยวทำธุรกิจก็มันก็ถึงจุดที่ต้องทำอะไรนี่เฉยๆครับแต่ว่าเราก็อายุเริ่มเยอะแล้วแล้ว,ลวก็เราก็อยากมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองด้วยของพี่บ้านด้วยอะไรเงรี<ม>้ยแล้วก็ความจริงแล้วธุรกิจที่ทำมันก็ไม่ได้ไกลตัวเรามากอะไรเงรี้ยเนาะมันก็เป็นที่เราแบบเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยเคยทำงนานกับมันมาอยู่อะไรเงรี้ยคิดว่าเรามีประสบการณ์ทางนี้ก็ก็ตรงนี้ดีกว่าเก็บสินทรัพย์ไวอนเลยเก็บเป็นค่าสินทรัพย์ไอ้ที่ลงทุนไปอ่ะยังไม่ได้คืนแบบอะไรตอนนี้ ขอบคุณครับ